โดยคณะคนนอ mm. นนัมาสการพระอาจารย์คณะคอทรออาคอทิโอกาสถามคำถามเกี่ยวกับเทวดาและมนุษย์คนระหว่างเทวดาและมนุษย์ผู้ใดมีบุญหลายกว่ากันคะแหละใครควรกลับไใครผู้ใดมีคำถามว่าเทวดาและมนุษย์ ผู้ใหมีบุญหลายกว่ากันและผู้ใดควรกลับไปผู้ใหญ่าะหากเขาจะเอาเป็นบุคคลกับบได้ยากเนาะกับบได้ยากถ้าจะเา้าโดยคติกับคติของเทวดาจะเป็นคติที่สูงกว่าคติของมนุษย์แต่ถ้าว้าโดบุคคลก็ต้องถามกันเลยบุคคลผู้เลิศที่สุดในโลกเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา พระพุทธเจ้าผู้เล่ที่สุดในโลกเป็นมนุษย์เนาะพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นมนุษย์พระอรหรันตีนสพผู้เป็นอัครสาวกเป็นต้นก็เป็นมนุษย์พระเจ้าจากักรพรรดิก็เป็นมนุษย์แบบนี้เป็นต้นมนุษย์บางคนมีอนุภาพหลายกว่าเทวดามีสิริสมบัติหลายกว่าเทวดาบางจำพวกแต่เทวดา บางจำพวก,กมีบุญญาธิการหลายกลัวคนธรรมดาจะให้บอกว่ามนุษย์หลายกลัวมีบุญญาธิการหลายกลัวเทวดาหรือเทวดามีบุญญาธิการหลายกว่ามนุษย์ไปทั้งมดก็ว่านบะ่ได้เนาะต้องไปเบิงทีละบุคคลทีละบุคคลแต่ที่นี่มีคำถามว่าเทวดากับมนุษย์ ผู้ใดควรกลับไหวผู้ใดออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทาความพอใจเนาะควรทำความพอใจ,เ,ออใจเห็นมนุษย์ทั้งหลายก็มากลาบไหวเทวดามนบ่นเมื่อเห็นมนุษย์ทั้งหลายมากับไหวเทวดาก็เลยมีคําถามเกิดขึ้นวา่าไผ่ควรกลาบไหวไผ่นสังยุตตนิกาอสากะสังยุตเนาะผู้ใดเคย อ่านเคยฟังหรืออาตมาก็เคยเบ้าไปดูๆนั่นแหละพระพุทธเจ้าได้ทรงตัดเราเรื่องของท้าวสกกติวราชที่ได้หับสั่งกับมาตาลีเทพบุตรบามาตาลีเฮามีความประสงค์อยากจะไปประพาสไปเที่ยวเนะเจ้าจงเทียมมาอัสดรจัดแต่งรถเทียมมาอัสดรหนึ0่งพันโตให้เฮาเขาจะไปเที่ยวมี มอยู่บอกสุสวรรค์นเนี่ย <c oughs> นีวามมีแจ่เทวดาบอกด้วยอนุภาพของมาตรีเทพบุตธนั่นแหละกระเฮ็ดหมีม้าหนึ่งพันตัวได้อันนี้เป็นอนุภาพของเขาเนาะหลังจากมาตรีเทพบุทธผู้เป็นสารถีคนขับรถของเท่าสก,กะนี่นะเทวดาผู้ขับรถของเท่าสกกะได้จัดเตรียมรถม้าเรียบร้อยแล้วกลไปกราบทูลให้กับเท่าสกกะได้ทรงหับทราบว่าข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงหู้กันควรเถิดเดี๋ยวนี้ข้าพระองค์ได้จัดแต่งรถมาแล้ว mm. พอทา้าวสกะเิวราชลงจากเวชยันตะประสาทประสาทของทา้าวสกกะเิวราชเสอเวชยันตะมีความสูงเจ็โร้ยนมีทุงประดับอยู่ถึงยอดประสาทอีกสามร้อยนิการรวม,มกัหมดก็เป็น1,000งพันนลงมาปุ๊บหันไปในทิศทั้งหลายยกมือขึ้นไหว ยกมือขึ้นไหวทิศทั้งหลายบวจะเป็นทิศตะเวนออกตะเวนตกทิศเนื้อทิศใต้เป็นต้นเท่ามาตรีนี่เห็นให้จังไดระเบิ้ข้าเต่ม,มหาราชพวกสมณะพานทั้งหลายผู้เฮียนจบไตรเพลศจบไตรวิษาานี่นะหรือว่ากาัตรย์ทั้งหลายทั่วภาคพื้นปัตตีนีต่างกับไหวสักการะบูชาพระองค์หรือแม่แต่พวก เทวดาทั้งหลายในไตทิพย์ในสวรรค์ชั้นจาตูมกะตันสั้นดาวดึงกัตามต,กกาออตออ่างกากใบพระองค์ข้าน้อยแต่พระองค์ยังกากใบปุถุตอีกบุคคลใดเป็นคุนที่พระองค์สงกากใบมาตาลีเทพปุตุกสงสัยเนะากกะท้าสกาทวราก็เลยบอกว่าบุคคลใดก็ตามนะผู้ออกบวชจากเฮือนโดยชอบผู้ประพฤติพรมจาจย์เป็นผู้มีศีลเป็นผู้สำรวมเป็นต้นนี่นะ หรือว่าคฤรัสฮัตผู้ใดเป็นผู้กระทำบุญเป็นผู้มีเสียนมีศีลเลี้ยงบุตรภรรยาญฮากอกาบไหว้ซซ่งบุคคลน,นั้นถ้าสักการบวา,ากาบไหว้มนุษย์ผู้ที่ออกบวทโดยชอบผู้เขามีศีลผู้สั่งนํากระทำบุญผู้สารวมผู้เลี้ยงดูบุตรภรรยญาโดยชอบก็คือกาบไหว้มนุษย์นะ มาตรีเทพบุตรกฤตบุรข้าแต่มหาราชพระองค์กับใบผู้ใดแม่ข้าพระองค์ก็จะกล้าบใบบุคคลนั่นแหละพระิเ mm hmm. จ้าได้จัดเล่าเรื่องของเท่าสักกะเทวราชกับมาตลีเทพบุตรคนโดยสันหลายได้อ่านได้ศึกษาเรื่องนี้ก็เลยเข้าใจว่าเขาบอ่อจาเป็นต้องกลาบใบที่วทดดาต้องบุคคลเฮ็ดเพราะแม่แต่เท่าสักกะเทวราชก็ยังกลไหใบมนุษย์ ถ้าสก,กะเทวราชเป็นเทวดาได้เป็นพระสูดาบันพอน้อยังกาบวมนุษย์นะมนุษย์ษษผู้มีศีลกาบใบนักบวชกาบใบคนที่สั่งน้ำกระทำบุญเลี้ยงดูบุตรภญายาโดยชอบคนทั้งหลายก็ได้เข้าใจว่ามนุษย์นี่ประเสริฐกว่าเทวดาอีกว่จจำเป็นต้องกาบว้ให้เทวดากาบใบเขานี่เ <c> อ <oughs> ็นบอกโอเคยดีกันมาเปนี่ <c oughs> ต้องเข้าใจว่าพระสูตรบางสูตรก็มีรนยนืแบบนี้แท้ แต่มีอีกหลายสูตรที่เฮายังบ้ิ่านและมีเนื้อหาที่สอนให้มนุษย์นี่กราบไหวสักการะบูชาที่วดดอาตมาว่าประจําพระสูตรนี้นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าในสุนิทะพระสการะสูตรหรือว่าในที่ขนิกายมหาปรินิพพานาสูตรเป็นต้นแม่แต่ในพระวินยัยปิฎกพระองค์ตรัสว้พระองค์ตรัสว่าภิกุทั้งหลาย บุคคลผู้มีชาติเป็นบัณฑิตไปอาศัยอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตามควรเสื้อเซิญหรือนิมนตให้ทานผู้มีศีลผู้สำรวมผู้ประพฤติรหมาจันย์ทั้งหลายมาบริโภคแล้วถวายทักคีนาทานให้อุทิศส่วนกุศลอุทิศทักคีนาทานนั่นให้กับเทวดาทั้งหลายยาตัดทะทวตาอาสูงตาสังทักคีณมาทิศ ตาปูสิตาปูสชยันติมานิตามานยันตินังเทวดาเล่าใดอันนักปรา์บัณฑิตนั่นบูชาแล้วยอมบูชาตบนอบน้อมแล้วยอมนอบน้อมตบยอมอนุเคราะห์บุคคลนั่นอนุเคราะห์แบบใดล่ะมาตาปุดตังวะโอระสังเหมือนกับมาดาเหมือนกับแม่อนุเคราะห์ลูก บุคคลทีเทวดาอนุเครหแล้วเทวดานุกรรมปิดตัอุปโโสนี่นะบุคคลผู้ทีเทวดาตามอนุเคาะห์แล้วนี่นะสะทาพัทรานิปัสสติยอมประสบแต่ความเจริญตลอดการทั้งปวงะพุที่เจ้าสอนอี่ยังนี่นะบอกให้มนุษย์เท็ดย่างไดมนุษย์ผู้เป็นบัณฑิตพร้อมใดเ <c oughs> นาะมนุษย์ผู้เป็นบัณฑิตไปอยู่ในสถานที่ใดควรเทิดแบบนี้ เสื้อเซนทานภูมิศีนมาเ้อแล้วให้ทานับับณิตมุคคลผู้เป็นบัณฑิตผู้ที่จะถวายทานในเรื่องนีาเป็นบัณฑิตอทั้งเมื่อนั่นแหละแต่วันสุดนี่เน้นไปที่คารวสเพราะว่าการ<ม>การบูชาสักการะการนิมนต์ผูมิศีนมานี่หมายถึงคารวสนั่นแหละนิมนต์พระสงฆ์สมณนินบอกนักบวชมาหับทานแล้ว ถวายทักทีนาทานอุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายนอบน้อมสักการะ,ะบเทวดาทั้งหลายเทวดาผู้ที่มนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นบัณฑิตเรานั่นบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนอบน้อมเขาก็นอบน้อมตอบเมื่อเทวดานอบน้อมบูชาสักการะอนุเคราะห์ผู้ใดผู้นั้นยอมประสบแต่ความสุขความเจริญขึ้นมาขัน่าประสบความสุขความเจริญกระโบมีความเสื่อมเป็นบ่กระบบมีความเ,เมสื่อมพะฉะนั้นพระสูตรนี่กับ ในสักกะปฐมสักกะอนมนันสการะสูตรนี่นะว่าเรื่องของท้าวสักกะเทวราชกลาไวไว้ผูมิศีลนนะจึงเหมือนกับจะมีในยะคัดกันกแต่ขอให้ขอใจว่าท้าวสักกะเทวราชนอบน้อมคุณธรรมของเขานอบน้อมคุณธรรมของเขานี่ยนะว่าเขามีคุณธรรมนี่ค่อยยกเทก้าเท่าเสีหัวมดบุคคลผู้มีคุณธรรมนี่นะ จะเป็นคาราวาสกระตามจะเป็นบนรรพชิตก็ตตามค่อยยก,กเก้าเท้าสิหวมวดมดอันนี้แสดงถึงอย่างความมีมานะถือตัวของเขาเนี่ยมันบม่มีเหน็นนะว่าแต่คนมีคุณเขารอบนอบ้นอมมืดเขาจะเป็นส้นสั้นบรรณะใดก็ตามบาดเฮานี่มาเข้าใจกันเองว่าเฮานี่บุคคลกลับไ้กระแสว่าเฮานี่มานะเฮานี่มีกําลังเนาะมานะเขามีกําลังแต่ที่นี้มีอีกหลายสูตรในยังเ่นว่าวัชีพุทธสูตร หรือว่าที่ค้านิกายมหาปริิพันธ์สูตรนั่นแหละเราพระพุทธเจ้าก็ได้จัดไว้เรื่องธรรมที่โบเสื่อมโบปินเหตุให้เสื่อมในธรรมทั้งหลายเรานั้นมีข้อหนึ่งพุทธเจ้าถามพระอาน,นุ์ว่าอาโนนเป็นจังไดอานนนเจ้าวัดชีทั้งหลายเลยนะยังบูชาสักการะเจดี JD ของตนที่พุทธเฒาโบหานเหตุมาแต่ก่อนอยู่บ่บูชาเทวดาประจำเจดีนะ ประจำสมมุติว่าบ้านเมืองบ้านเมืองใดเป็นเมืองหนึ่งเนาะเขามีบ่อนบูชาประจำาของเขายังเฮ็ดอยู่บ่ผู้เจ้าถามพระอนุนกระเบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าวัดชีเรานั่นยังเฮ็ดอยู่ขะน้อยผู้เจ้าตัดว่าอย่างไรอานุนถ้าหากว่าเจ้าวัดชีทั้งหลายยังเฮ็ดคือเก่าอยู่เจ้าวัดชีหวังความเจริญโดยส่วนเดียวโบมีความเสื่อมเลยเนี่ยบอกว่าวางความเจริญเ้อะ่บมีหรอกความเสื่อมน่อือบมี ตัวหลวงเขาขว่าควรหดบบุญควรห็ดเพราะฉะนั้นอ่านพระสูตรฟังพระสูตรอย่าอ่านสูตรเดียวอย่าฟังสูตรเดียวต้องอ่านหลายๆสูตรฟังหลายๆสูตรและพิจารณาให้เป็นแม้นยืตอธเขมมีศรัทธาในพระตถาคตมีศรัทธาในพระศาสดาแต่ศรัทธาเป็นเหมือนดักส,สองคมด้อาจารย์ยังมักคำว่าของอาจารย์ศร,ะนะาารย,ยะสารูพะ ีครูชาวต่างประเทศเนี่ยใส่รองพ่อชาศรัทธาเหมือนดาบสองคมหุืป่เห็ุให้คนนี้บ้าข้างได้ขำว่าบ้าข้างคือข้างใครแต่สิ่งเรานี่นะอันอื่นบอเอานี่แหละถูกต้องที่สุดแล้วนี่ศรัทธาหลายเป็นเหตุแห่งความง่เขงงาขงมงายเพราะฉะนั้นต้องมีปัญญาพิจารณาว่าแม่นแท้บอถูกแท้บอเป็นอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแสดงเรื่องของอัน เกสะปุตสูตเนาะหรือเขาเอิ้นอีกสูตรหนึ่งว่ากาลามาสูตนะบอกว่าอย่าเสื้อตามตามกันมาบอกจะเสื้อตามตำราจะเสื้อว่าผู้นี้เป็นครูของตนเป็นต้นนะบ่าห้เสือ้อแต่คนที่จังใดล่ะคนพิจารณากรเหมือนบ่ทโทษสะเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นเหตุให้เฮาประสบทุกข์เป็นต้นบ่หรือโลภะมุะเกิดขึ้นเออคันแม่ลายถือเอาขันบ่แม่ลายบ่ต้องถือเอา อยา่าเสือว่าโอ้โนี้เป็นศาสดาของเฮาอันนี้เป็นอันนี้นําตำราเขาแสดงไว้แบบนี้เฮ็ุตามตามกันมาแบบนี้ได้ยินมาว่าแบบนี้เป็นต้นนี่นะแต่ว่ได้หมายของมาเสือะพุทธเจ้าบบได้บ่เมน่นให้พิจารณาเด้เนาะโวหารคําเบ้าบางทีกะเฮ็ดให้เฮาเข้าใจผิดได้เพราะเขาวได้อยู่สมัยนั้นสองพันกว่าปีมาเพิ่นเบ้าโวหารนี่เพิ่นเข้าใจกันแต่ผ่านมา2 5 0 0รกว่าปีนีนะ่โวหารนั่นอาจจะ บ้ได้เป็นเบบเก่าแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการบูชาสักการะเทวดาการนอบนอบ้อมเทวดาก็เป็นสิ่งที่ควรเห็นนั่นแหละในอีกหลายสูตรเด้วนะยางเ่นพระพุทธเจ้าตัดก,กับอนาัถาบิกาเศรษฐีบ่ควรส้สรัพย์ให้เป็นนะนะมีข้อหนึ่งพวกบอกว่าควรประกอบผลิกรรมหาประกรันท่านเศรษฐีบุคคลคใช้สรัพย์ที่ตัวเองหามาด้วยหยาดเหงื่อแห้งกายได้มาโดยธรรม สร้างสมขึ้นมาด้วยกำลังแขนกำลังขาของตัวเองได้มาโดยทำโดยชอบทำนี่ประกอบพลีกรรมหาประกัพรพลีกรมรมภาษาบาลีพลีพลีเนี่ยแปลว่าบูชาเข้าใจปะบูชาหายางหายางอย่างได้ละ่ะบูชาแขกอาทิติพีนปะสองบูชาญาตอนุเคราะห์ญาติสามบูชาอย่างบูชาปุพพิริตจุล เนี่อที่น้องผู้ลงรับดับขันไปครับสาบูชาพระราชาก็าคือให้ช่วยเพิ่นธนุบำรุงเพิ่นสี่อืนสี่เรื่มืกี้เนาะห้าอย่างบูชาทีดาเนี่ยเ้เจ้าบอกกันเลยแล้วจะบอกว่าเฮ็ดบได้นี่ีิบาจังใดสนะขั้นราบ,บูชาให้จังใดบูชาเคารพนับถือนอบนอบ้นอมเป็นบอกเฮ็ดย่างดีกับเขาเอ,อิวบาบูชา เขาจะบอกว่าคําเรานี้บแมนคําของพระพุทธเจ้าบ่บ่แมมนได้สูตรองจัดเอง no. และมีหลายสูตรเพิม่มบ่แมนสูตรเดียวแต่เขานี่ะดันไปอ่านสูตรของท่าสักกะก่อนพุทธเจ้าเล่าเรื่องของพระเจ้าสักกะท่าสักกะนี่ก่อนมาท้าสักกะเขารบอ่อนน้อมตัวทานผู้มีศีลเป็นต้นนั้นผู้เป็นผู้อยู่คองเฮือนเลี้ยงดูบุตรภรรยาโดยชอบธรรมนั้นเขาก็เลยเข้าใจเองก็เอาคําว่านี้ไปบอกว่าพุทธเจ้าเว้า พุทธเจ้าวห้เหบ่ให้เขารบอ่อนน้อมบ่แม sure> ่นเขาคิดเองเขาก็เองแต่แสดงถึงว่าพระสักกะนี่เขารบอ่อนน้อมต่อมนุษย์บ่ได้บอกว่ามนุษย์เขารบอ่อนน้อมต่อเทวดาบ่ได้เข้าใจบ่เนาะอันนี้พอเข้าใจเนาะอ่ะคำถามนี่เจ้าบ่หเรือยังมีต่อเข้าใจ